ขอให้ท่าน
กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง
นำไปมอบนะครับและให้ถ่ายรูป
เบิดสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ผมได้เดินทางมาที่วัด
ส่งรายงานนะครับ
ประชาสามัคคีธรรมครับ
ผู้บังคับบัญชาให้ทราบ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมีงานครับทำบุญตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมครับ
ตามลำดับ
คนก็กำลังทยอยมาครับ
ครับซึ่งตอนนี้ก็รอแต่ประธานนะครับในพิธี
คนกำลังเดินทางมา
คือท่านนายอำเภอบัวไชย
ตำบลสองคอนเฮามาแทบทุกหมู่บ้านครับ ศาลยังว่างอยู่ครับคนมาบ่ทันเบิดครับทยอยมาเรื่อยๆครับ ชาวบงชาวบ้านนะครับผู้นำเฮา มา หลายครับมื้อนี้
คนนอนนา คนนอนนา
วันเสาร์ไปผูกผ้า
เถียงวะ
อันนี้สารวัตรเพิ่นนะครับ
มื้อวันเสาร์ก็ยังว่า ไปหอประชุม
มาทางนี้สิเป็นผู้นำเฮาครับ ผู้นำตำบลสองคอน
ขนาดถ้าบริคีมันยังหลอนเลยยา
เข้าครัวมาเบิ่งอาหารการกินเพิ่นครับบัดนี้ ตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมครับ อยู่ที่วัดประชาสามัคคีธรรมครับมื้อนี้ นายอำเภอนะครับเพิ่นมาเป็นประธาน
แล้วจะได้ถ่ายภาพนะครับร่วมกัน ที่ป้ายนะครับ ท่านกำนันนะครับ ผู้นำชุมชนของเรานะครับ
หาจีเฮียบ้า
ตักบาตรถนนสายวัฒนธรรมครับ ที่วัดประชาสามัคคีธรรม บ้านสร้างกุง ตำบลสองคอน อำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานี เดินทางมาพ้อครีเอเตอร์นะครับ หมิง 3000 โบกนะครับนี่ เบิ่งครับ ครีเอเตอร์ชื่อดังครับ หมิง 3000 โบกครับเนี่ย ตอนนี้กำลังคัดแยกข้าวสารอาหารแห้งครับ
กินไม่ต้องผล กินได้
ถ้ากินได้ ถ้ากินไม่ได้แล้วอย่ากิน ข้าวสารบ่กินดอกข้าวสาร ถ้ากินไม่ได้แล้วอย่ากิน
แยก เขาแยกกันไหมเหรอ แยกข้าวเหนียวข้าวเจ้า
มีไหม
แยกมีสิ
หน้าประกาศด้วยนะ บอกว่าเอาแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียว
นะ อย่างนั้นเลยเหรอ
เออ มันจะได้ไม่แยกยาก
ไม่ยากเหรอ
อย่างผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ เป็นจิตอาสา เพิ่นก็ซอยกันอย่างขะมักเขม้นนะครับ คัดแยกเป็นข้าวสาร เป็นขนมนมเนยครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาไปให้อันนั้น อย่าว่ากันกิน
ครับ สำหรับ
ว่ากันกิน
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ
เรากินดอก สวัสดีครับ เข้าดูซื่อๆ